สวัสดีค่ะ พบกับก้องค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็น คลิปจัด มุมไม้ประดับในกระถางหน้าบ้านนะคะ คือคุณพ่อบ้านเนี่ยค่ะเขาไปเจอต้นไม้ในตลาดมาเขาก็ซื้อมาเพิ่ม แต่ทีนี้ไม่มีพื้นที่วางต้นไม้ก็เลยต้องมา จัดระเบียบกระถางต้นไม้ เดิมๆที่มีอยู่ค่ะ นี่จะเป็น ต้นคุณนายตื่นสายนะคะ ที่กิ่งเขายาวเลยกระถางมาเยอะเลยค่ะ เลื้อยก็เลยต้องตัดออก แต่จะไม่ทิ้งนะคะ จะเอาไปปักชำต่อ โรสแมรี่ค่ะ อันนี้โรสแมรี่ขาวหรือว่าคูลลิ่ง ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ เขาชอบอะไรเขาก็จะซื้อมาปลูกนะคะ นี่สนมังกรค่ะ มีชวนชม นี่น้องแมว ขอมาเฝ้าพ่อจัดสวน มีสน นี่นะคะ สนยอดแดงค่ะ นี่ ก็เอากระถางเก่าๆออกมา ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ นี่แหละค่ะ ต้นนี้เลยที่เพิ่งซื้อมาไปเจอในตลาดต้นหัวใจเศรษฐีค่ะ แล้วก็ พุทธพิชยาต้นหัวใจเศรษฐีเขาซื้อมาในราคา70 บาทนะคะ พุทธพิชยาก็3ต้นร้อยค่ะ ดินที่เอามาใส่กระถางนะคะ ก็จะเป็นดินเก่านะคะ ใส่กับกาบมะพร้าวสับแล้วก็ปุ๋ยคอกหมักที่ได้หมัก ไว้นะคะ หมักใส่ถุงไว้ ปุ๋ยคอกหมักกับ แกลบ ทดสอบดูแล้ว ไม่ร้อนก็ผสมดินเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ต้นไม้ที่ซื้อมาจากร้านนะคะ ก็ต้องดูก่อน รากเขาเยอะแล้วค่ะ ต้องเปลี่ยน กระถาง
สองตายายนี่ทำอะไรกันเนาะ
แล้วก็คลุมด้วยฟางค่ะ ฟางของก้องจะสีดำหน่อยนะคะ เพราะว่าเอาตากแดดตากฝนตากลมตากน้ำไว้นาน แล้วนี่ก็พุทธพิชยาค่ะ จากกระถางเล็กเอาลงกระถางใหญ่ก็3ต้นรวมกันเลยค่ะ จะได้เป็นพุ่ม เนี่ยค่ะ อยู่ที่ร้าน เราก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ ต้องตรวจสอบก่อนนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนกระถางเนี่ยต้นอาจจะโทรมได้ ก็เลยต้องมาเปลี่ยนกระถาง รากจะแน่นเลยนะคะ ก็จัดเปลี่ยนคุณพ่อบ้าน เขาจะชอบไม้ประดับนะคะส่วนก้องก็จะ ปลูกผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนี่นะคะก็ คุณนายตื่นสายค่ะเอามาปักชำแบบรวดเร็วปัจจุบันทันด่วนก็รองด้วย ฟางเหมือนเดิมค่ะเพื่อ กันไม่ให้ดินไหลออกนะคะเวลารดน้ำ แล้วก็เป็นปุ๋ยไปในตัวด้วย ต้องจะปักชำยอดนะคะกับปักชำกิ่งค่ะ คุณนายตื่นสายเป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะคะปักชำง่ายยังไงก็รอดค่ะ เจริญเติบโตได้ในดินทุกชนิดเลยนะคะที่มีการระบายน้ำที่ดีค่ะ ย้ายกระถางเสร็จก็หามุมวาง ตกแต่งตาม หน้าบ้าน พื้นที่บ้านก้องน้อยนะคะก็ มีอะไรก็วางวางเบียดเบียดกัน นี่ค่ะบรรยากาศตอนกลางคืน จัดเสร็จแล้ว ก็จะมีต้นไม้หลากหลาย ชนิด จัดวางอยู่ด้วยกันค่ะ มีแพรเซี่ยงไฮ้โรสแมรี่ ต้นนี้จะเป็นบุษบาพารวยค่ะ ดอกยังไม่ออกเลยมีชวนชม แพรเซี่ยงไฮ้ นี่ค่ะพุทธพิชยาที่ใส่กระถางแล้วก็เอามาวาง แซมๆรวมๆกัน นี่ช้อนเงินช้อนทองค่ะ คูลลิ่งหรือโรสแมรี่ขาวกลิ่นเขาจะหอมๆนะคะ ส่วนมังกรค่ะ แล้วก็ต้นนีออนค่ะ ต้นไม้ประดับที่บ้านก้องส่วนใหญ่จะใส่กระถางนะคะเพราะว่าไม่มีพื้นที่ที่จะปลูกลงดิน นี่ มีกุหลาบคุณนายตื่นสาย ฤาษีผสม โรสแมรี่จะมีเยอะหน่อยนะคะหลายกระถางเพราะว่าพี่หนึ่งเขาชอบค่ะเอาไว้ประดับตกแต่งอาหาร เวลา อยากได้กลิ่นเขาก็เด็ดใบเข้ามาขยำขยำแล้วก็มาดมหอมชื่นใจดีค่ะนี่จะเป็นต้นสนยอดชมพูค่ะ นี่สนยอดแดงค่ะ มุมไม้ประดับหน้าบ้านมีพื้นที่เล็กน้อยก็สามารถหามาปลูกกันได้ นี่จะเป็นมุมปลูกผักของก้องนะคะ จะเป็นมุมเล็กๆค่ะ จะไม่เยอะปลูกผักเท่าที่เรากินแล้วก็ปลูกได้ ก็จะมีผักบุ้งนะคะ คะน้าเคล ผักชีฝรั่ง ปูเล่ มีขึ้นช่าย มีโหระพา มีต้นหอมแบ่ง ขึ้นช่ายก้องจะปลูกเยอะหน่อยนะคะ เพราะชอบใส่ต้มจืดค่ะ ไม้ประดับยังมากินที่พื้นที่ปลูกผักก้องด้วย พื้นที่เล็กน้อย ดอกของคุณนายตื่นสายที่ปักชำไปตอนกลางคืนค่ะ เช้ามาในส่วนของยอดนะคะ ที่เขามีดอกอยู่เนี่ย เขาก็จะบานได้เลยค่ะ แค่ปักชำตอนกลางคืนนะคะ ตอนเช้าต้นเขาก็ยังดอกของเขาก็ยังบาน แล้วก็มีผึ้งมาตอมดอกคุณนายตื่นสายด้วยค่ะ ส่วนกิ่งที่ปักชำนะคะ ใบเขาก็สดชื่นขึ้นค่ะ นี่บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย จะวางบนอิฐประสานนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันบ้านก้องร้อนนะคะ แดดก็จะส่องมาที่พื้นถนน แล้วความร้อนก็จะไปโดนกระถางนะคะ ถ้าเกิดไม่รองอิฐเนี่ย ความร้อนก็จะสะท้อนขึ้นมาใต้กระถางนะคะ แล้วก็จะโดนรากต้นไม้ค่ะ ก็เลยจะต้องรองด้วยอิฐ หรืออาจจะเป็นไม้หรือจะเป็นก้อนหินหรือวัสดุอื่นๆมารองกระถางอีกทีนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ